สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่รับผิดชอบหรือ ปริญญาและอดีตผู้การกองปราบ ฟาดประยุทธ์ ลั่น ถึงเวลาปฏิรูปตำรวจ ปริญญาถามประยุทธ์อยู่มา7 ปีปฏิรูปตำรวจล้มเหลว จะไม่รับผิดชอบอะไรเลยหรือ จากกรณีทนายษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้โพสต์คลิปวิดีโอการก่อเหตุทรมานผู้ต้องหา โดยระบุว่าพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนพล หรือผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ ใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวผู้ต้องหาโทษคดีค้ายาเสพติด เพื่อรีดเงิน 2 ล้านบาท แลกกับคดี กระทั่งล่าสุดศาลอนุมัติหมายจับพันตำรวจเอกธิติสรรค์กับพวก รวม 7 คน ในข้อหาร่วมกันฆ่าโดยเจตนา ในคดีดังกล่าวแล้วนั้นล่าสุด นายปริญญาเทวานฤมิตรกุล อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าว โดยระบุว่า กรณีผู้กำกับตำรวจใช้ถุงคลุมหัวผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติด เพื่อเรียกเงินจนผู้ต้องหาเสียชีวิต ผบ.ตร.แถลงว่านิ้วไหนไม่ดีก็ต้องตัดทิ้ง คนส่วนใหญ่จะได้เดินไปต่อ เราไม่สามารถเอาคนแบบนี้ไว้ได้นับเป็นเรื่องดีที่ท่านผบ.ตร.ดำเนินการเรื่องนี้อย่างฉับพลัน แต่ผมเรียนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของนิ้วร้ายนิ้วเดียวที่นครสวรรค์ ประเด็นที่สังคมกำลังตั้งคำถามคือ มีเรื่องแบบนี้อีกมากแค่ไหนที่ไม่มีคลิป ไม่มีใครกล้าร้องเรียน และไม่เป็นข่าว สิ่งที่ท่านผบ.ตร.ควรทำคือ ให้การทำร้ายผู้ต้องหา และเรียกเงินไม่เกิดขึ้นอีกประกาศไปเลยได้ไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่สภ.นครสวรรค์จะเป็นครั้งสุดท้ายครับ และสำหรับนายกรัฐมนตรี ซึ่งตามพรบตำรวจแห่งชาติ ท่านเป็นผู้บังคับบัญชาของผบ.ตร.และเป็นผู้บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมขอถามว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมา7 ปีแล้ว ทำไมไม่ทำสิ่งใดที่เป็นการปฏิรูปตำรวจตามที่สังคมคาดหวังเลยเสียทีจนยังเกิดปัญหาอย่างนี้อีกแล้วท่านจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยหรือครับ ด้านพันตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ สส.บัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะอดีตผู้บังคับการกองปราบปราม โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กระบุว่า ย้ำอีกครั้ง ถึงเวลาแล้ว ปฏิรูปตำรวจขนาดใหญ่ ระบบของโครงสร้างตำรวจโดยเฉพาะเจ้าพนักงานที่ถือบัตรปปส. 2. อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์สายสัมพันธ์กับคนใหญ่คนโตและ 3. สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยนี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้กำกับหนุ่มมีความโอหังกล้าที่จะลงมือซ้อมทรมานผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดจนทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตและเป็นข่าวใหญ่ที่ช็อกสังคมไทยในเวลานี้ ทั้งนี้ในฐานะสสผมได้อภิปรายเสนอแก้ร่างพรบให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจของเจ้าพนักงานไปเยอะมากเพราะผู้ถือบัตรปปส.ที่ใช้อำนาจนี้ต้องระวังเพราะขบวนการค้ายาเสพติดนั้นมันมีสิ่งเย้ายวนหอมหวนเยอะอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปฏิเสธไม่ได้ว่ามาจากการขัดเกลาหรือการที่สังคมตำรวจปล่อยปละละเลยปัญหาเรื่องนี้มานานมากย้ำกันอีกครั้งถึงเวลาแล้วที่จะต้องปฏิรูปตำรวจขนาดใหญ่ ในฐานะอดีตข้าราชการตำรวจและมีประสบการณ์ในคดียาเสพติดมากกว่า 30 ปีผมให้ความเห็นกรณีผู้กำกับโจ้ว่าเป็นปัญหาเชิงระบบที่ให้อำนาจหลายอย่างกับเจ้าหน้าที่ผู้ถือบัตรปปส.ซึ่งอำนาจนี้ไปจำกัดสิทธิเสรีภาพประชาชนที่มีอยู่อย่างไรขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งก็ทำให้เจ้าหน้าที่ใช้อำนาจอย่างบ้าคลั่งอย่างไร #พรรคก้าวไกลผู้กำกับโจ้ โจ้ เฟอร์รารี่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ